Baby, you look happier, you do.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับครูจุแจค่ะ ในวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของคำที่มีความหมายโดยตรง และคำที่มีความหมายโดยนัยเหมือนเดิมเลยค่ะ จะบอกว่าคำที่มีความหมายโดยนัยนั้นเนี่ยเป็นคำที่เรามักใช้กันบ่อยมากในชีวิตประจำวันนะคะ โดยที่บางครั้งเนี่ย ใช้บ่อยไปเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำค่ะว่าคำที่เราใช้อยู่เนี่ยมันคือคำที่มีความหมายโดยนัยค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราขออนุญาตที่จะมาทบทวนความหมายของคำที่มีความหมายโดยตรงกับคำที่มีความหมายโดยนัยกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าสองคำนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการทำแบบทดสอบท้ายบทเรื่องนี้ด้วยนะคะ ให้เราลองพิจารณาลองสังเกตคำให้ดีๆนะคะ เพราะมันไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะ อ่ะคำที่มีความหมายโดยตรงนะคะ ก็แปลตรงๆลูกว่ามันคือคำที่มีความหมายแบบตรงตัวนะคะ ไม่อ้อมค้อมพูดกันตรงๆ แปลกันตรงๆค่ะ ในขณะที่คำที่มีความหมายโดยนัยนั้นเนี่ยจะมีความหมายที่ไม่ตรงตัวนะคะ ก็คือแปลแบบอ้อมๆ แปลแบบต้องคิดอีกครั้ง คิดอีกซ้อนหนึ่งนะคะ ถึงจะแปลออกมาได้ค่ะ อ่ะทีนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีตัวอย่างคำที่เรามักจะเจอบ่อยทั้งในชีวิตประจำวันของเราเอง หรือทั้งในการดูหนังดูละครนะคะ เราก็จะพบคำพวกนี้บ่อยๆ เช่นคำว่างูพิษนะคะ อันนี้งูพิษเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นงูพิษชนิดหนึ่งที่มีความโหดร้ายดุร้ายนะ แต่มันหมายความว่า เป็นคนที่มีความ โหดเหี้ยมอำมหิต หล่อนนะมันงูพิษนางงูพิษอย่างเงี้ยนะคะ ในหลังในละครเจอบ่อยมากนะคะ งูพิษจึงแปลว่า เออเป็นคนที่มีความร้ายลึกซ่อนอยู่นะคะ ในขณะที่คำว่าเล่นตลก อ่ะนักเรียนคะสังเกตนิดนึงข้างบนนะคะ จะเป็นคำที่มีความหมายโดยตรง ก็คือแปลตรงๆ ส่วนข้างล่าง มันคือคำที่มีความหมายโดยนัย ก็คือแปลแบบอ้อมค้อมนะไม่ตรงไปตรงมา เช่นเล่นตลก ตุ๊กกี้เล่นตลกเก่ง โดยเฉพาะบทครูเพนสี อันนี้คือตลกจริงๆ อาชีพนะคะ ในขณะที่ด้านล่างเหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับฉัน ให้ต้องมาพบกับคนอย่างเธอ เล่นตลกอันนี้ก็คือเหมือนแบบแกล้งกันหรอ มากลั่นแกล้งกัน เป็นเรื่องขำๆใช่ไหม แต่ฉันไม่สนุกด้วยนะ นะคะอ่ะคำต่อไปคำว่าลมกรดนะคะ ข้างบนเป็นความหมายโดยตรงก็คือเป็นกระแสลมที่มันมีความเร็วมาก แต่ในขณะที่ข้างล่างนะคะ เขาเป็นนักวิ่งลมกรด แต่เผลอตดตอนวิ่งจึงเสียจังหวะปีนี้เลยไม่ได้เหรียญนั่นเองค่ะ แปลว่าอะไรนก เอ่อ มีตดตอนวิ่ง ลมกรดนี้ก็คือวิ่งแบบ นักวิ่งแบบสุดๆอะเร็วสุดๆนะคะ เปรียบเทียบนะ ในขณะที่คำว่าจับมือนะคะ ประจักษ์จับมือวนิดาต่อหน้าพิสมัย จับมือก็คือจับมือ แต่ข้างล่างคาร์ดี้บืคาร์ดี้เบอร์กับนิจี้มีนาดนะคะ จับมือกันทำเพลงใหม่ อันนี้เป็นชื่อฝรั่งเนาะครูก็อ่านเป็นภาษาไทยเชียนะคะ จับมืออันนี้คือร่วมมือกันในการทำงานนะคะ ให้มันเกิดความสำเร็จค่ะ อ่าในระหว่างที่ฟังจะบอกเลยว่าหลายๆข้อที่พูดมาตรงนี้อยู่ในข้อสอบท้ายบทวันนี้ด้วยนะจ๊ะนะคะ เดี๋ยวลิงก์ก็จะส่งไปในกลุ่มห้องของเราเหมือนเดิม ทำกันด้วยนะ ไม่ได้ยาก ถ้าคุณพอวิเคราะห์ข้อความได้คุณทำได้ค่ะอ่ะคำว่าลอกคราบ ลอกคราบก็คือลักษณะของงูที่มันสลัดผิวหนังภายนอกออก เพื่อที่จะทำให้ตัวมันนั้นมีความใหญ่ขึ้นขยายร่างกายนะคะ คนลอกคราบไม่ได้นะคะ ต้องใช้กับงูนะคะ แต่ถ้ามีคนลอกคราบเมื่อไหร่เหมือนข้างล่างนี้นะคะ แสดงว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดีค่ะ แต่ทำตัวเหมือนดี แล้วมาหลอกคนอื่นว่าตัวเองนั้นดี แต่ในที่สุดแล้วพอลอกคราบความจริงออกมานะคะ ความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ก็เปิดเผยออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ต่อไปคำว่ากระเป๋าหนักนะคะ ข้างบนคือหนักจริงยกไม่ไหว แต่ข้างล่างคือกระเป๋าหนักเนี่ยต้องตบ โอ้ยมองไม่เห็นนะคะ ต้องตบกระเป๋ากางเกงเลยก็คือมีเงินเยอะนะคะ กระเป๋าหนักคือมีเงินเยอะเป็นความหมายโดยนัยนะคะ ว่าไปโกงเงินใครเข้ามาหรือเปล่าหรือไป อ่าเสียกระเป๋าหนักนะคะ ก็คือเงินเยอะเงินเยอะนะคะ คำว่าเบื้องหลังค่ะ แปลว่า เบื้องหลังการถ่ายทำก็คือเป็นเบื้องหลังจริงๆใช่ไหมคะ แต่เบื้องหลังข้างล่างคือ คาร์ดิคาร์ดิบืออยู่คือเบื้องหลังการปล้นบ้านนะคะ ก็คือเป็นคนที่อยู่ข้างหลังการกระทำทั้งหมดค่ะ เป็นความหมายโดยนัย ตกม้าตายข้างบนตกม้าแล้วตายจริงนะคะ แต่ข้างล่างตกม้าตายไม่ตายนะคะ หมายความว่าตายในเรื่องที่แบบตัวเองคิดว่าจะทำได้ดี แต่ปรากฏว่ามันไม่ดี ก็เลยตายเพราะว่าการกระทำของตัวเองค่ะ แต่มันไม่ตายจริงนะลูกนะ อ้าวคำว่าแมงดาข้างบนคือน้ำพริกแมงดา น้ำพริกแสนอร่อย ส่วนข้างล่างนั้น บทแมงดานะคะ แมงดาในที่นี้คือผู้ชายที่ชอบเกาะผู้หญิงกิน หมายความว่าไงเกาะผู้หญิงกิน เป็นแมงดาเป็นตัวอะไรทำไมเกาะเกาะหลังแล้วกินได้หรอไม่ใช่นะคะ เกาะกินหมายถึงว่าไม่ยอมหางานทำไม่มีอาชีพนะคะ แต่ให้ผู้หญิงนะเป็นคนเลี้ยงดู เอาเงินจากผู้หญิงนะมาใช้ปรนเปรอความสุขของตัวเองค่ะ เขาเรียกว่าแมงดาใช้กับผู้ชายนะ ที่ชอบเกาะผู้หญิงกินนะคะ อมมือ เอาเอามือเข้าไปอมแล้วนะ อันนี้คือเด็กอมมือจริงๆนะคะ อันบนคือเป็นเด็กอายุน้อยที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้ก็เริ่มอมนิ้วอมมือกันนะคะ แต่ตอนนี้ใครอมมือแสดงว่าคนนี้ต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ เพราะเราไม่ใช่เด็ก แต่ข้างล่างนะคะ อานะทำตัวเป็นเด็กอมมือคือว่า ทำตัวเหมือนแบบเอ๊ะไม่รู้เรื่องไร้เดียงสา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ เราโตแล้ว เราก็ต้องรู้จักที่จะทำตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ใช่เป็นเด็กอมมือนะคะ อ่ะ ปล่อยไก่ค่ะ ปล่อยไก่หมายถึง ถ้าข้างบนก็คือปล่อยไก่จริงๆเลย ปล่อยไก่กุ๊กๆเนี่ย ทำบุญ แต่ข้างล่างปล่อยไก่หมายความว่าทำให้เกิดการเสียหน้าขึ้นนะคะ ก็คือปล่อยไก่ มันเป็นความหมายโดยนัยนะคะ ไม่ใช่เอาไก่มาปล่อยจริงๆกลางรายการวิทยาศาสตร์นะลูก คำต่อไปงูเห่าค่ะ ก็คล้ายๆกับงูพิษนะคะ อารมณ์ก็คือเป็นงูร้าย เป็นคนที่มีความร้ายกาจข้างในพร้อมที่จะฉกกัดได้ตลอดเวลานะคะ ต่อไปค่ะคำว่ารูดซิป ข้างบนรูดซิปจริงๆ ซิปเปิดนะคะ เวลาเข้าห้องน้ำ แต่ข้างล่างคือรูดซิปปากให้สนิทเลยนะ แปลว่าโปรดเก็บความลับนี้ให้สนิท ถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่แกตายนะจ๊ะ รูดซิปปาก โอเคไหม อ้าว ไปต่อล้มช้างค่ะ พรานใจบาปล้มช้างป่าไปสองตัว อันนี้ล้มจริงนะคะ ล้มช้างคือฆ่าช้างให้ตายนะคะ แต่ข้างล่างล้มช้างเนี่ยหมายถึงว่ามันยาก ช้างคือตัวใหญ่ไง จะทำอะไรเนี่ยพวกเราคงล้มช้างอย่างเขายากแล้วแหละ เพราะเขานั้นอิทธิพลเยอะนะคะ ก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนกับการล้มช้างค่ะ อ่ะไปต่อตกผลึกข้างบนคือตกผลึกการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีผลึกเกิดขึ้นจริงๆ แต่ข้างล่างความคิดที่ตกผลึกหมายความว่าเป็นความคิดที่มีการกลั่นกรองแล้ว ไม่ได้คิดปุ๊บตอบปั๊บพูดปุ๊บเลย อันนี้คืออาจจะไม่ดี แต่ถ้าความคิดที่ได้รับการตกผลึกนั้นจะเป็นความคิดที่มีการกลั่นกรองนะคะ แล้วก็จะพูดออกมาได้อย่างดี มีการทำสิ่งต่างๆต่อไปได้แบบสมบูรณ์แบบ เพอร์เฟกต์กันไปเลยค่ะ อ่ะ ตุ๋นนะคะ กระต่ายทำไก่ตุ๋นยาจีน ตุ๋นจริง เปื่อยจริง กินแล้วนิ่มนวล ส่วนข้างล่างตุ๋นคือหลอกลวงนะคะ โกหกต้มตุ๋นนะคะ เป็นโจรนะจ๊ะ หลอกเงินไปแล้ว ต่อไปหดหัวค่ะ หดหัวก็คือข้างบนเป็นเต่า เอาหัวไปหดอยู่ในกระดอง แต่ข้างล่างนั้นหดหัวหมายความว่าขี้กลัวไม่กล้าไปไหนนะคะ เช่นบางคนเนี่ยหดหัวอยู่นั่นแหละ ถีบคนอื่นไปข้างหน้า ตัวเองหดหัวไม่กล้าที่จะทำนะคะ ในสิ่งที่มันถูกต้องนะ กบดาน ข้างบนเป็นจระเข้นะคะ แต่ข้างล่างกบดานคือแปลว่าหนีไปซ่อนตัว ถ้าใครมาบอกว่า คนใดคนหนึ่งทำหน้าที่ทำตัวกบดานที่อื่นเนี่ยแสดงว่าตำรวจจ้องแล้วจ้าตามจับนะคะ กบดานก็คือการแบบแอบซ่อนไม่ให้ถูกตำรวจจับตัวไปได้ เพราะกระทำความผิดนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปตาถั่วนะคะ ตาถั่วคือตาที่มีจุดมัวมัวขาวๆ อันนี้เป็นความหมายโดยตรง แต่ถ้าความหมายโดยนัยตาถั่วคือมองไม่เห็นนะคะ แค่อยู่ใกล้ๆก็มองไม่เห็นนะ ตาถั่วจริงๆเลยเธอเนี่ยนะคะ อ้าวโรยหน้าค่ะ โรยหน้าแปลว่าการที่แบบทำอะไรแบบจัดฉากคล้ายๆผักชีโรยหน้านั่นเองนะคะ ความหมายโดยนัยเนาะส่วนทางผ่านนั้นนะคะ ความหมายโดยนัยก็คือว่าเห็นฉันเป็นแค่ทางผ่าน คิดถึงเพลงเลยอะนะคะ เพลงทางผ่านใช่ไหมที่ร้องแล้วแบบโอ้โหได้อารมณ์มาก อารมณ์ที่แบบโอ้ยอกหัก เธอเห็นฉันเป็นแค่ทางผ่านใช่ไหมไม่ได้รักฉันจริงๆ แล้วก็เอาฉันเดินแบบแค่เวลาแค่เธอเหงาอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้น่าจะรู้กันดีเพราะว่าฟังเพลงทางผ่านอยู่ครูรู้นะว่าเรารู้ข้อนี้ไม่ต้องพูดเยอะ ข้อนี้เลยดีกว่าขัดขานะคะ ขัดขาถ้าแบบตรงๆก็คือเอาขายื่นออกไปแล้วเพื่อนเดินมาสะดุดล้มอันนี้เรียกขัดขา แต่ขัดขาข้างล่างคือเป็นการขัดขวางลูก ขัดขวางไม่ให้คนเขาได้รับตำแหน่งหรือได้รับในสิ่งที่ดีกว่าตัวไม่ได้อิจฉาไงขัดขามันไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันได้สิ่งดีกว่าเราไม่ได้เนาะ <laughs> โอเคนางร้ายก็มานะคะอ่ะเข้าฌานเข้าฌาน กากีนั่งสมาธิจนเข้าฌานก็คือโอ้เห็นนั่งทางในแล้วแต่เข้าฌานข้างล่างก็คือว่านะคะ โมรานั่งหลับในห้องเรียนจนเพื่อนแซวว่าเข้าฌานคืออารมณ์แบบ ไปแล้วนะคะเคิมไปแล้วนะคะ เข้าฌาน นะ ต่อไปบ้านเล็กนะคะ บ้านเล็กคือบ้านหลังเล็กจริงๆ นี่คือความหมายโดยตรง แต่ถ้าบ้านเล็กแบบความหมายโดยนัยคือเป็นเมียน้อยค่ะ ไม่ใช่เมียจริงๆ ไม่ใช่เมียหลวงที่ตกแต่ง เป็นกิ๊กเป็นกั๊กแอบซ่อนอยู่เขาเรียกบ้านเล็กนะคะ ของเสี่ยของอะไรก็ว่าไป ส่วนเอาคืนนั้นก็คือไปเอาของมาคืนนี่ความหมายโดยตรง แต่ถ้าความหมายโดยนัยเอาคืนนี้มีความน่ากลัวพอสมควรนะ เช่นสมมุติมีคนมาทำร้ายเรา แล้วเราบอกว่าตายได้เลย ฉันจะเอาคืนแกให้สะสม เขาอาจจะแค่มาหยิกเราเล่น แต่เราอาจจะกลับไปตบว่าเลยอ่ะเนี่ยเอาคืนแล้วนะคะ หรือเอาของไปซ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เอาให้มันสะสมไป แต่มันไม่ดีนะที่พูดมานะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะ ถึงแม้จะเป็นการเอาคืนก็เถอะ แต่ว่าเราควรจะมีการให้อภัยมากกว่านะคะ การที่จะเอาคืนใครสักคน เพราะยังไงแล้วเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวกรรมจะลงโทษเขาเองค่ะ คำต่อไปคำว่าป้อนนะคะ ป้อนก็คือตักข้าวป้อน อ่าใช่ไหมใช้กับเด็กหรือป้อนข้าวคนป่วยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าป้อนในแบบความหมายโดยนัยเนี่ยก็คือว่าการส่งนะคะ มหาลัยเร่งผลิตบัณฑิตส่งให้สถานประกอบการ ป้อนก็คือส่งสิ่งที่มันดีสิ่งที่มีคุณภาพนั้นไปสู่สถานประกอบการค่ะ อ่าจบกันไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนึ่งภารกิจสุดท้ายที่เราจะต้องไปตอบคำถามให้ครูก็คือ กรุณาไปทำแบบทดสอบเรื่องของคำที่มีความหมายโดยตรง กับคำที่มีความหมายโดยนัย บอกเลยว่าของกล้วยกล้วยหมูหมูจ้า เพราะอะไรนะคะ เพราะว่ามี choice อยู่แค่สอง choice ให้เลือกไม่ตรงก็ใน ไม่ในก็ตรง ไม่ตรงก็ใน ไม่ในก็ตรงนะคะ มีอยู่สองอันเลือกเอานะคะ จะตรงหรือจะในข้อหนึ่งตอบได้แค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะ ไม่ใช่เลือกติ๊กมันสองเลยไม่ได้นะลูก อ่ะโอเคนะ อ่านโจทย์ให้รอบคอบนะคะ แล้วเลือกให้ดีๆว่าตรง หรือใน ในหรือตรงนะคะ เลือกแค่นี้นะ ไม่ยากจนเกินความสามารถของพวกเราแน่นอนนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ ข้อเก็บเป็นคะแนนเก็บนะคะ เพราะมันไม่ยากนะ ตั้งใจอ่านโจทย์ให้ดีๆ มันเยอะนะคะ ครูก็เลย เออไม่ใช่พูดผิด จะบอกว่ามันง่าย ครูก็เลยให้ข้อสอบที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แต่ แต่มีคำว่าแต่ ข้อสอบของเราวันนี้มาจากเรื่องที่เรียนวันนี้แหละ กับเมื่อวานนี้แหละนะคะ สองครั้ง มีไปออกสอบหมดเลยนะคะ ทั้งสิ่งที่โจทย์ สิ่งที่สอน สิ่งที่พูด เต็มที่ค่ะ มาหมด ใครตั้งใจฟัง ขอให้ได้คะแนนเต็มสาธุ ใครไม่ตั้งใจฟัง กรุณาไปแก้ไขตัวเองทบทวนให้เรียบร้อย ถ้าไม่ทบทวนตกซ่อมนะคะ โอเคนะคะอ่ะวันนี้นะคะมีภารกิจง่ายๆสั้นๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือ คุณกรุณาไปสอบในลิงก์นะคะ ลิงก์นี้นะ เดี๋ยวครูส่งไปในกลุ่มด้วยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เพียงเท่านี้เท่านั้น ใครยังทำในสมุดไม่เสร็จ ก็ไปทำให้เรียบร้อยด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้า เราจะขึ้นบทเรียนใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Ooh, I see you, see you, see you every time.